พี่น้องมาเหมือนนี่สักแค่ผ้าพี่น้องมาลกบกทัวพี่น้องลกบักทัวดินเนาะบกเคยปลูกจักเกอ่อตังต้งใจสวนมากับล่งมาปลูกโดยกับล่งมาปลูกเนาะว่าสิเป็นหัวหรือบอเนาะว่าสิม่หนาตึงบอไปพี่้องมาลกกันเลยเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องกบกทัวดินพี่น้องมาสาักแค่กระสีมาลกบกทัวดินกันเลยเนาะพี่น้องโอ้ อาสิมาทอนหมกทุดิน <Islands> ก <sugar> ันเลยจ้าพี่น้องวันนี้อู้ว้าวคุณอะพี่น้องเต็มเลยจ้าเนาะเต็มเลยเต็มเลยจ้าหมกทุดินพี่น้องหมกทุดินเอาแก็บเลยสูแก็บเลยเออตะมอนแล้วก็้องไว้ดีๆตีหลกมอนหล้วก้องไว้ดีดี่คอยแก้บคอยแก๊บใส่กระตานะ โอ้ม oh, ีซ้ำอะไรเก็บสกตาเอ้ยไปเหยียบไปอย่างถ้ามานะเหยียบน้ำเลยลูกมาอย่าไปเก็บบักทัวบักทัวไปเห็นแน่บักทัวไปเห็นแน่อย่าไปเก็บอีลามาสีมาร์ล็อกในตัวมาหนึ่งโอ้ปลาสิไดไลายปลนได้นาะพี่น้องแถวหนึ่งอืมผดนะโอ้เก็บเก็บซูเก็บเก็บ เกเนีกนีออเก็บมาละอ่านก็อดเนเออเก๊บข้อละอ่นก็ได้ก่อนที่สามกัเลยพี่น้องอือโอ้โหก่อนที่สามก่อนที่สามไม่ได้ขี่แตกไม่ได้หน่อยขี่แตกพี่น้องโอ้ยน้อต้เขาได้มาเจอเนี่ยชิหน้าขี่ ได้ขี่แล้วอันนี้ขี่ปะเราแม่นนะนะเม้นนี่ล่ะเม่นนะะผู้นึงเลาะบุตรดินผู้นึงขี่แตกโอ้ยดินซอยเอึ้ยบ่แม่นให้มาดึงพักหอมพี่น้องเบิงเบิงผลงานผลงานนั่งเห็ดจะเบิงผุนอ่ะเั็นคุยกัดกินเหรอโอ้ยกางเอ้ยกาง จะให้เตะสัลูกไปแก้ปักทุดินกับเอือยไปยังเออแก้ปักทุดินเนี่ยน่ะแล้วแกะสกันกับเอือยเด็นี่เออแก้ปักทุดินไเมียไปขันล็อกฮันเดอร์ทังหลังฮันเดอยังไม่ทันไหนอันไหนเยอะยังแม่จะไปขันล็อกก้อนแบบไหนหมดแล้วโอ้โหตัวนี้สักแค่เอาขี้ดินทมขนาดนี้สมาไปตัล็อกได้ยังไม่ได้ขี้ดินทมขนาดไหนเลี้ยมาเบิ่งกันเลยพี่น้องมามามาล็อกกันเลยพี่น้อง ตาหน่ะโอ้ยฟานะไปเห็นพวงหอมอีแล้วบอกพวฟังเลยเอ้โอ้หัวคักอะลลีพี่น้องคนน่ะโอ้หัุดินเนาะไปเอาออกหัวดินหัุดินทันขี้ดินเอาก่อนอืไปแก้ได้หรือเปล่าไปโอ้หัวขนาดเลยมันเดี๋ทั้งร้านเต็มอยู่ผมแก้พันน้าเต็มอยเออตอนหน่อยแห้งมากกว่าเป็นอันนี้ท็อก เดี๋ยวมาบังกอที่สองกันเลยจ้าส่วนก๊อกมันกะเสียอะไปให้งูอ่ะพี่นอ้องอือโอ้ดูว่าเป็นหัวอยู่ได้พี่นอ้องอะโอ้ยไฟไหนก็ดึงพังห้อมคักแต่นอปันี่น้องบอกไปก็คือกาวพี่น้องเอ้ยพูดนะ เก็บบอกทุดินบอพ่อข่าไปล็กคือกาพี่น้องลาเอ้ลานือยเหน้อยบ่สนใจดึงพ้งหอมอย่างเดียวลาเอ้ยลาน้อยเหนือยบางีเอื่อยเฮ็ดงานเห็นบ่เฮี่เอื่อยเฮ็ดงานก็เอื่อยนู่นฮะสบายดีนะสบายดีใส่ถั่วจะได้ถั่กงามถั่จ้าสบายดีเออใส่หนังกางถั่จ้าถ้าถั่จ้าก็ได้ล็อกถั่วจ้าเอออากาศงามงัมไหมจ้ะ มาเดี๋ยวมาลกต่อไปน้องย่างอีกหนึ่งสองสามสี่ย่างอีกหาโก้พี่น้องปะเนี่ยสแก่สิพาพี่น้องไปลกน้ำกันมาสิได้ลายบอลเน,นาะเดแดเดแดบรรยากาศหาโม่งเลยพี่น้องเนาะสีมองไปเกือบหาโม่งเลยละเดี๋ยวมาลกกันเลยพี่น้องแต่อยู่ท,ทั้งเถินจเสียมันจะเป็นหัวบอลเน,นาะ โอ้นี่พี่ดองเอามาลอกก็เลยจ้าอืมส่วนมากกับนาวก็มีเนาะเอ๋ขอนไปเอือยด้อโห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  Vậy bơ mười bơ mười bơ mười bơ năm gong ngày ba năm gong mười ba năm gong mười ba năm gong mười hai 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 cho hai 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 คลายมาคักเลยจ้าเอาเด้ออเาเด้อไปไปเอื่อยเด้อโอ้โหเอาไปให้เอื่อยให้เอื่อยเด้อลูกเอ้ให้เอื่อยไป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 ซอยเอื่อยในติลูกอืบอืบโอ้โหตอนไหนงามกูโมพี่น้องสั้นขี้ดินนอนก้อนแจ๊กน้อยลูก Thôi, ba, phải khí dinh xài này, thằng nó một cả lốc ngài, Bye, ơi, lu. wow, Nhập pha nhớ pha nút wow, ai ưa, ai ưa, ai ưa, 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 มาเบิงวิธีลกหมักอ่าอันนี้เลยบักทุดินเลยพี่น้องเอาไว้ต้มขึ้นโอ้พี่น้องต้องเกือบเกือบพี่น้องเกือบจะงอ้เกือบหลอมเกือบหลอมอ่ะท้ายหุกเอามือบังให้ <laughs> ok lare, mm -hmm. bye Ừ, lái là để lái là bó luôn. Để là để lái là นโอ้โหจไปกองเต่งไว้กันยู่นโอ้โหนนนนงนนนนยังยอ็ดอามาเอ็ดมาหายังยอ็ด่ะนะนะก้อนึงก้อนนึงอันนีอันีพี่น้องวดินจ้ามงทุดินจ้าะอ้ก่อนนี่สมดกอ้พี่น้องวันน่ะ ทวดินเด้อจ้าวันนี้มาแก็บทวดินซอยกันเด้อลุงป้าเกบทวดินซอยกันเด้อพี่เด้งลุงป้ามาสุขสุขคนลุงป้ามาถือุคนนี่วนโอ้ยหนาหนาสมังามเถิดพี่น้องเมืองเมืองซื้อน่องยังซื้อน่องกุ้งน่องยังน่องกุ้งน่องนวลโอเคนี่น่องกุ้งเนี่ยน่องนวลนี่ซื้อน่องยังลูกทวดจ้า chú cha sư nhắn luôn chú càng chú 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 này ôi sư căng làm lại à sư nhắn luôn chú oh, căng chú căng ô chú căng bố mẹ mời lắm một bằng đi ô mẹ tay tay lắm chút đi nón đi đừng nụa nặng nè, mời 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 โอ้โหได้ได้บุกทุ่ดินลายนี่สิเอาไปกินหรือเอาไปขายเอาไปกินน้องกุ้งนี่เอาไปขายน้เอาไปขายน้ำเอาไปกินนได้ได้เงินมาเห็นอย่างได้ได้เงินมาสืบขนมให้อีกไม่โล่หรือเปล่าน้องกุ้งว่าไปขายน้ำเอาไปกินน้ำส่วนน้องนวลมาเอาไปกินน้องนวล่า โอเคนะโอ้พ okay, no, uh, like, uh, no, si ักสะแขกอาฮดเมื oh, no, no ่อวานนี <c ười> ừng, right, no ่ก็เ ah, ที no ่ยวอีล่ะเพราะว่าแดดกระแดดนะฮะเดือนสองเดือนสามพี่น้องเอ้ยมันก่สิเดือนหามันก็แดดแห้งแห้งเนาะโว้บางน้องกางเห็ดพี่น้องบานคุ้ยดึงพักหอมพี่น้องเอ้ยบานคุ้ยดึงอ่ะเหรเนาะมาเอามาดึงมาอีล่ะเอาเอาเต้นก้อนเต้นก้อนกรย่างถูกเผาเอาเราคืนเราคืนเล็กไอพวกนี้ไป แล้วคนกงอัแกล้งถูกเผาแย่างก็ได้ไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ้าวเฮ็ดแล้วเราบอกทุดินแห่มาตะฟอนอยู่ห่นแล้วเออไอบกทุดินแห่มันแล้วไหมตายแล้วดินเฮียมาเหรอเฮียมาเละจ้าเฮียมาเละจ้ามาตัวหัว คนนี้บอสนใจกําลังพี่น้องดึงย่างเดียวจ้าโอ้โหน้องนวลดึงนะว้าวหลายเหนื่นยผนะแกก็บกทุดินเอาไปงูอ่ะพ่นเมื่อยบอโอเคไปแกตอวเมื่อยล่ะให้ดีอยังอีเมียหาบหญ้าพี่น้องใจเจ็บล้างปวดเอวบ่ เจ็บล้างปวดแอลบออีเก่งบออีเก่งภาษาอ่ะสวยวะอ่ะเจ็บแอลบอพี่น้องอีเก่งอีเก่งบออีน้ำเจ็บแอลเจ็บแอลเพิ่นเจ็บเองเพิ่นกบเข้นง่ายล่องกบเข้นง่ายล่องมือที่น่าเจ็บแอลที่เพิ่นใส่มาห่อขนาดเละพี่น้องเนาะกัสิมาล่างมกทุดินตบกันเลยจ้าพี่น้อง ต่อมแบงซูร้านกินพี่น้องมาเล่พี่น้องกินบางนังเบิงละครไปน้ำใส่แขกมาเสเสร็หมดหนึ่งก็เลยพี่น้องพี่น้องมากินกันเลยจ้านะ มามาพี่น้องมากินไนยบักทัวโอ้ที่ไปขวดมามากินได้หรอน้องกุ๊กกับน,น้องโน,นันได้เป็นคนอันนี้เนี่ยมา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 เลมากินกน้ำกัดนี่สะแขะกับมาแกาบังวาติงบอนะว้าวพี่น้องผุนนาเม็ดบางย้ายผุนนาพี่น้องโอ้โหมามามา,มากินกัน